อยู่ไหนวะน่ะ
อยู่
มานี่ กลัวปูน
เหมือน
ไป จัดการพ่อเลย
อะไรเตะวะ
เหมือน อย่างก็ไม่ไก่ฟักไข่เมื่อกี้
อะไร
สดวันนี้มึงกับกูพอกันเลย
เวก
นี่อะไรกัน
มึงไปถามลูกมึงว่าเกิดอะไรขึ้นมึงไปถามลูกมึงเลย
เฮ้ย ไอ้บ้า มึงไงนี่มึงไง มึงไงนะ ฮะมึงทำนะอวดทำปตึงมาหลักไม่ไล่ตีกูทำไมมึงมาไล่ตีกูทำไมวะไอ้เหือกไอ้เหือกมึงมาไล่ตีกูมึงก็น่ากลัวหมา
พ่อ
Sure. โอ้
พ่อ
โอ้โห
พ่อ
โอ้ยเหี้ยหนีจากนู่นมาเจอนี่อีก
พ่อ พ่อพ่อฟังใจให้ดีนะตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้วไอ้เสือกไอ้เสือกมันจะฆ่าฉัน
จริง เฮ้ยแล้วมันกลับเมีย
เอาแล้ว
ไม่ตาย
โอ้ย
ปึ๊บ ไอ้เชือกมึงไอ้ทำกูมึงไม่กลัวพ่อมึงพ่อมึงอะกระจอก ไอ้พ่อมึงอะกระจอกมาก
ไอ้ห่าวันนี้ได้เรื่องบาลาจันไงวะ
พ่อ
Sure.
พ่อ
โอ้โห
พ่อ
ไอ้เติ้ล
พ่อมานี่แล้ว
ไอ้จิมหายขนาดหัวหน้ายังโดนขนาดนั้น
พ่อ
มึงหัวหน้าจริงปะเนี่ย
ว่าไงลูก
เฮ้ย ปั๊มหัวใจพ่อกูดิ
เฮ้ย ว่าไม่ใช่
ไม่ ไม่ต้อง
ผายปอดผายปอด
ไม่ไม่ต้อง
หัวหน้าครับไหวไหมครับเนี่ย
โอ้ย
ไอ้พ่อ
ไอ้เหี้ย
มึงอะ มึงคำมึงอะมึงต้องจัดการมึงก็ต้องจัดการมันสองคนเพราะว่ามึงเป็นหมา
จ้ะ เอ้า ถ้าอยู่ๆก็เป็นหมา เฮ้ยทำไมกูเหนื่อยชีวิตเหลือเกิน ว่าไงลูก
จัดการมัน
เออรู้แล้ว
นดไอตัวนี้นด
ไอ้เจือก โอ้ยเฮียนี่หนักเลยเนี่ยเอา
ไอ้สด สด มึงก็รู้ ว่ามึงกับกูเนี่ย เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก กูเนี่ยยอมมึงทุกอย่างแต่วันนี้ลูกมึงขึ้นหน้ากู ลูกมึงขึ้นหน้ากูขึ้นหน้ากูมากๆ
โอ้ยเฮียแล้วร้อนอารมณ์ด้วย เดี๋ยวกูจะ
มึงไปบอกลูกมึงเลยไปบอกลูกมึงขึ้นไปบอกลูกมึงเลยว่าเขาหน้าเขาหลังอย่าเสือกมาสอนกู
พ่อ ใช้สมองน้อยนิดของแกเนี่ยคิดให้ดีนะ
เออ
ฉันสองคนเนี่ยเป็นลูกพ่อ
จริง
พ่อมีคนมาทำลายลูกพ่อก็ต้องจัดการ
กูไม่กลัว
ไปจัดการ
กูบอกว่ากูไม่กลัว
ไปจัดการ
ไอ้บัดซบ
ไป
ไอ้เหี้ยนี่เกมพื้นที่ไม่ช่วยกูเลย
สู้เขาครับหัวหน้าสู้เขา
พ่อจัดการมัน
มีหมอไหม
เจอแล้วไปคุยกับเขาสิไป
มันจะเป็นลม
เฮ้ย มึงเป็นเพื่อนกูนี่พ่อกูนะเว้ย
นี่กำนัน
พอแล้วนะพอแล้ว
เออไม่มีอะไรแล้ว ลูกนี่กำนัน
พอแล้วนะพอแล้ว
เออไม่มีอะไรแล้ว ลูกของกำนันทั้งสมศักดิ์แล้วก็สมศรี ไล่ตีป้ากาหลงมาผมเห็นก็เลยเข้าห้ามไว้
เฮ้ย
แต่ว่านี่มันก็ถือมีดถือไม้จะเอาชีวิตผมเลย
เฮ้ยไม่จริง
เฮ้ย
ทำไมจะไม่กินยังไง
มึงพูดอย่างนี้เหรอ
กลับมาตีมึง
ไม่ล่ะไม่ล่ะ
เอาแก้ว
มึงพูดอย่างนี้เหรอ
โอ้
ไม่กูพูดยังไม่ได้ไหม
กูอยู่อยู่ด้วย
อย่าไปฟัง
กูอยู่ด้วย
ไม่เอาอยู่นู่นไปดิ เอางี้เอาไงเอาการเลยวันนี้ถ้าเกิดว่ามึงเขา
เอาไงก็เอาเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เอาเอาไม่ไม่มึงจะทำอะไรมึงทำอะไร
มึง
กูจะ
ฮะ
ไง
ถีบหน้ามึงไง
มึงถีบหน้าใคร
จริง
ถีบหน้ามึงอะ
กูก็กูก็ถีบได้ชิบหายมาดิมาดิ
ได้
มาดิ
มาดิกูกลัวเหรอกูกลัวเหรอ
มาดิแน่จริงมึงเปิดดิมึงเปิด
เอาเปิดกูถีบนี่ไงทำไมอ่ะ
เออ
มึงเอาใหญ่เหรอ
เออ
กูกูไม่กลัว
เออ
เอามาทำไมแล้วนั่นหล้นลูกหลง
อืม
ไปนู่น ยิบหายพอมีตีนหากูทันทีเลย
ไอ้แต่กูตาหลุดไปได้
วันนี้มึงเลือกเอาเลยกำนัน
ฮะ
ระหว่างลูกมึงกับกูมึงเลือกใครมึงเลือกมาเลย
อะไรนะ
อ่ะเฮียหูดับไปแล้ว กูถามว่าระหว่างลูกมึงสองคนกับกูเนี่ยมึงจะเอายังไง
อะไรนะสมศักดิ์ เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้ามืดแล้ววะ สมศักดิ์
พี่ต้อมพี่ต้อม
สมศรีลูกพ่อ
มึงอ้วนไง
ไม่ต้อง
ต้อมนน
ขอบคุณครับ
ไปรับค่าโปรตีนก่อน
ไม่ออกกำลังกายอ้วนมันก็เหนื่อยดิ
ขอบคุณครับ
<laughs>
มึงจะพูดมากเดี๋ยวกูบินไปเกาหลีมึงจะเสียใจ
เอาเมืองไทยนี่ก่อนเถอะ
ไม่ได้บินไปทำหน้านะ
บินไปทำไม
ไปทำกิมจิ อาจ้าง
อันนี้เขาเล่นอะไรแหละ
ไม่รู้
ไอ้เสือก
ฟัง
ไอ้เล่นไปดีแล้วหักเปอร์เซ็นต์แม่ง
โอ้โหไอ้เวรหักเปอร์เซ็นต์กูด้วย แค่นี้ โล
กำนันครับ ผมทำไปเพราะอยากให้คนหนูทั้งสองคนได้ดีนะครับไม่ใช่อยู่ดีมาถือมีดถือไม้มาฆ่าผู้ใหญ่
โล ไอ้เสือก
ครับผม
นี่ใคร นี่ลูกชายกูสมศักดิ์
ครับ
พร้อมกับทั้งลูกสาวกูสมศรี กูเลี้ยงดูทนุถนอมมาทั้งชีวิตกูไม่เคยตี ยุงไม่ไต่ไล่ไม่ตอม แต่มึง วันนี้ มึงกลับไล่ตีลูกของกู ด้วยเหตุอะไรมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
พอดีว่าคุณหนูสมศรี ไล่ทำร้ายป้ากะหลงก่อนครับ
จริงเหรอลูก แน่ ไปตีเขาทำไม
ก็ ก็พ่อบอกว่า ยกตีนใส่เสือกได้
โอ้ย
เอาเงี้ย
มานี่เลย
เนี่ย
ก็
มึง
พ่อต้องจัดการดิ
เดี๋ยว
มึงนอนมึงนอนอิ่มแล้วก็อย่างเงี้ย
พ่อ มึงเนี่ยนะใช้สมองคิดหน่อย
ใช่
กูสองคนเนี่ยเป็นลูกมึงนะไอ้พ่อ
จริง
อ้าว
มึงจะไปถามหาเหตุผลทำไม
ใช่
ฮะกูให้มึงจัดการ
ให้จัดการ
มึงก็จัดการสิวะ
มึงให้จัดการนี่ว่าไอ้หมา
เรียกพ่อว่าหมา
โอ้โหพี่เป้าไม่ช่วยผมเลย
แบบต้องเลย
จัดการมันดี
เอาอย่างนี้
ครับ
ในเมื่อมันอยู่รวมกันไม่ได้ ก็เลิกแล้วต่อกัน นับจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่ามึงกาหลง มึงไอ้เสือก
ครับผม
เป็นหนี้กูเท่าไหร่กูยกให้
ฮะ
แล้วออกจากบ้านกูไปซะ
จริงเหรอเฮ้ยขอบคุณมากครับกำนัน
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ไอ้แล้ว
อ้าว
เออ
มึงบ้าไงวะคนใช้แม่งไล่ตีลูกมึงมึงแถมตังค์แล้วไล่ออกจากบ้าน
จริง จริงจริง
ว่าไอ้พ่อชิบหายรู้งี้เอา
ไอ้พ่อแม่งเอ้ย
กูเอาขี้เถ้ายัดปากมึงตั้งแต่เด็กแล้ว
แม่งเอ้ยกูเฟี้ยงอะแม่กูเฟี้ยงมึงอะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยวถอดเส้นตีตีหน้าเลยเดี๋ยวก่อน
โอ้โห แม่งถาดฟอร์เมอร์ว่าถอดส้นตีนตีหน้าด้วย
ขอบคุณเจ้าค่ะกำนัน
ขอบคุณมากกำนัน
มีอะไรเนี่ย
เอออีฉันไปได้เลยไหมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน
เออกลับบ้านไงเจ้าค่ะ
นี่สินไม่ใช่น้อย จะไปกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรออยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก่อนจะออกจากบ้านฉันไป เพื่อความเป็นสิริมงคล ฉันจะรดน้ำพระพุทธมนต์ให้ เพื่อเธอจะโชคดี
แล้วแต่กำนันเมตตาเจ้าค่ะ
ใจพาเหลือเกินนะไอ้หน้าส้นตีน
ครับ
พ่อเป็นหน้าสุดตีน
มึงไม่ลงโทษมันวะ
พุทธมณฑลเลยเหรอครับ
พุทธมนต์อย่างเดียว
ครับผม
ไอ อะไรของมึงเนี่ย ไปเอาใส่แก้วมาดีๆไอ้สันดานเลย เล่นลิเกมักง่าย
ไปเลย
ดีนะกำนันเมตตาเรา
ใช่
ไปเลย
ปลดหนี้ได้แล้วกาหลง
ปลดหนี้ได้แล้ว
สองข้างแล้ว
ใช่ อ้าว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 
ขอบคุณมากนะเจ้าค่ะกำนันที่เมตตาอีฉัน
ต่อจากนี้เธอออกจากบ้านฉันไป
เจ้าค่ะ
ขอให้เจอพบเจอ แต่สิ่งดีๆกันแล้วกันอ่ะ
เจ้าค่ะ
เอาไป
ปากกาหลง ปากกาหลง เป็นไรเนี่ยปากกาหลง ไอ้สัตว์ นี่มึงเอาอะไรสาดหน้าปากกาหลงอะ
เป็นหนี้กูตั้งหลายบาทที่จากบ้านกูไปง่ายๆนี่เว้ย น้ำกรด มึงไปได้มึงไปได้แต่ตัวขอเอาไว้ นับว่าจากจากนี้เป็นต้นไป นี่มึงกับกูขาดกัน ในเมื่อมึงตาบอดแล้ว มึงจะไปทำมาหากินที่ไหน ก็คงจะยาก นี่ กลา นับจากนี้ มึงเป็นได้เพียงขอทาน ออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้ ถ้าพรุ่งนี้มาลืนกูยังเห็นมึงอยู่ในบ้านของกู กูจะยิงมึงสองตัวให้ตายเป็นหมาข้างถนน
ไป
กำนัน
ว่ากำนัน
ไอ้สัตว์
ฮะ
เป็นคนใจร้าย
เอาน้ำกรด